สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรามาจากแผนการเรียนเกษตร ชั้นม.6/10 ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการปลูกดอกดาวเรืองตามนี้นะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เตรียมกระถางขนาดนี้มานะคะ แล้วนำดิน รูปแบบนี้มาค่ะ นี่นะคะ โดยเราจะใส่ดินลงไปค่ะ ให้เต็มเลยนะคะ <coughs> นี่ค่ะ แล้วเราหลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการขุดตรงกลางค่ะ นี่นะคะบนการหยิบออกมาค่ะ
หน้าตาเป็นใช้3 เม็ด
หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะทำการแกะออกมานะคะ เราจะใช้ปริมาณ1อัน เราใช้การ ใส่ลงไปค่ะ แล้วกลบดินค่ะ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทำการรดน้ำได้เลยค่ะ แล้วก็เอานำไปตั้งเป็นเวลา 7-14 วันค่ะ ต้นก็จะเริ่มงอกขึ้นมานะคะ นี่นะคะ นี่คือต้นหลังจากที่ผ่านไปแล้วประมาณ1อาทิตย์ค่ะ เราจะได้ต้นขนาดประมาณนี้นะคะ แล้วต่อไปเราจะนำการ ลงถุงเพาะปลูกค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะพับก่อนค่ะ ประมาณ 2-3 ทบนะคะ ให้ได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่ดินลงไปค่ะ ค่ะ เราทำการใส่นะคะ โดยเราจะ จับ นี่ค่ะ เราก็สกบดินได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นขั้นตอนที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็นำไปวางที่ชั้นวางของเราได้เลยค่ะ นะคะ คือหลังจากที่เราเสร็จแล้วทุกอย่างค่ะ และนี่คือจะเป็นผลผลิตจากที่ รอบข้างเราหลังจากที่มันโตนะคะ รอเวลาประมาณ เดือนถึง2เดือนค่ะ เราจะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ เรา นี่ค่ะ รดน้ำด้วยค่ะ นี่ค่ะรดน้ำนะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวตายค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ เนี่ย อะไรที่บ้านกูถามว่า แล้วแบบนี้จะหาแฟนได้ยังไง
มึงก็มีแล้วนี่
ก็มีอันนี้
ก็มีแล้ว
บ่นควร
ฟ้าอันดับแรกนะ
มึงเอาแฟน